ดูดู Mommy shark grandpa ฟ้อนฟ้อนให้จังไดลูกฟ้อนเต้นเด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 น
สวัสดีค่ะ
โอ้เก่งเก่ง เก่งเก่ง เต้นดูบัดที่นี่ ดิดิดิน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  ดิดิดิน ดิดิดิน ระวังหัวสักเด้อลูก เดเดเดน เดเดเดน เดเดเดนเดนเดเดเดน มื้อนี้อีหลาอารมณ์ดีแล้วบ่ลูกอีหลาเต้นแล้วบ่มื้อนี้ ดีดีดี ดีดีดิน ดีดีดิน ดีดีดิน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  เอลิน่า น่า โอ้ เต้นก่อนลูกเต้นก่อนมื้อนี้ เต้นเร็ว อ่ะอ่ะเตะทางสั่นวะ อ่ะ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  อ่ะอ่ะอ่ะเตะจังสั่นวะทายหยังลูก โจะปุ่มโจะปุ่ม โจะปุ่ม เอลีน่าหนูทำอะไรลูก โจะปุ่ม อะไรลูกอีหลาเห็นนกบ่ จึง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  จ้า อีหลาอยากออกไปข้างนอกบ่ลูก เอลีน่า โอ้อีหลาอยากออกไปบ่ลูกอ้าวคันอยากออกไปเต้นให้แม่เบิ่งก็ดู โจะปุ่มจริงจริงจึงจริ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 งเร็วเร็วอาใส่ดากเร็วใส่เอวเร็วจริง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  อยากออกไปข้างนอกบ่ คันอยากออกไปน่ะเต้นให้แม่เบิ่งก่อนใส่เอวให้เบิ่งก่อนเร็ว ดันแต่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 แต่แต่ดัน ดูดู Mommy shark grandpa ฟ้อนฟ้อนให้จังไดลูกฟ้อนเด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 นเจอกับน้องเอลีน่าใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายแม่ลูกบ๊ายบายบ๊ายบายบ่น้ำบ่น้ำบอกว่าจังไหน ฮะลูก อีหล่าบอกเป็นบ่
ตา
เอ้ยเก่งเก่ง
ตาเต
บายบายบาย